ยังมีประสบการณ์ด้านไผ่ไง
ก็ดี
มีแต่เอามาปลูกทิ้งๆไม่เลี้ยงไม่ลวก
คือผมเห็นแล้วได้ผลแล้วครับได้ผลได้ผลอันนี้ก็คือสไตล์นี้ก็คือถ้าเราจะปลูกก็คือแทรกลงไปในช่องว่างที่มันพอมีแสง กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมมาอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าตำบล
ท่าแยก
ท่าแยกอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับขออนุญาต
เมือง
แนะนำให้รู้จักกับ
ธนสัน
ทนายสันนะครับตอนนี้ฟังว่าอายุ70กว่าแล้วนะแต่ยังแข็งแรงนะนี่
75 76ครับ
ทนายสันนะครับอายุ70กว่ายังแข็งแรงแล้วก็เราจะไปดูอะไรกันครับสวนป่าเหรอ
สวนป่าครับ
สวนป่านะตอนนี้กำลังมานี่คือฝนกระหน่ำเลยดิอันนี้คือฝนหายแล้วนะ ฝนหายแล้ว อันนี้ไม่กัดมั้งเนี่ย
ประมาณที่ ไม่กัดไม่มีตัวกัด
ไอตัวนี้มันมาเป็นเพื่อน อ้าว
มันตามผมตลอดตัวนี้ มันมีไอ้นั่นนะบางทีมันมีงูจงอาง
<laughs> มันคอยเป็น อ๋อไอตัวนี้มันคอยช่วย
ใช่
นี่ตัวนี้เขาคอยช่วยมา
มันจะวิ่งล่วงหน้าแล้วพวกนี้จะหนี
มา เรามาดูกันครับว่านี่เป็นสวนป่านะปลูกมากี่ปีแล้วครับนี่
นี่ประมาณ20 ปีฮะ
20 ปี
มีไม้อะไรบ้างครับ
มีทุกชนิดตะเคียนยางนาประดู่มะค่าที่
นี่ขออนุญาตอันนี้คือเป็นความฝันผมเลยเนี่ยคือเรามี
พริกไทย
นี่แหละเราฝันเลยถ้าเมื่อไริ่
เร มออกแล้ว
นั่นไงที่พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราอยากได้ว่าเท่าไหนที่เป็นพื้นที่ที่มันมีร่มลำไรนะเรามีไม้อย่างนี้นะเกาะด้วยตัวนี้เลย
เนี่ย ออกแล้วลูก
ออกลูกแล้ว
เนี่ย
นี่ก็คงจะเป็นพริกไทยที่ก็ทำพริกไทยซีลอนไหม
ครับพริกไทยที่รอน
ซีลอนนะนี่เห็นแล้วนี่เป็นไอเดียครับเป็นไอเดีย อ๋อ นี่หวายอะไรเราเรียกว่าหวายกินยอดหรือว่าหวายขมหรือว่า
เป็น วายชิ้นยอด
หวายกินยอดนะ โอเคตามมาครับตอนนี้ที่เห็นนี่คือต้นอะไรครับนี่
ไม่
นี่พยุงทั้งหมดเลยสวยมาก
ประมาณ 15 ปี
นี่ ทำไมพยุงมันไม่มีกิ่งแขนงทำไมมันไม่คือบางทีบางคนบ่นว่าพยุงเขาแขนงเยอะพอมันสภาพป่าเนี่ยมันแข่งขันมันจะตรงเปล่า
มัน เบียด
มันเบียดกัน
แข่งกัน
เนี่ยดูอย่างทนายสารปลูกอย่างเงี้ยเห็นไหม ถ้าเกิดคุณปลูกแบบนั้นมันจะกิ่งเยอะเนาะ
ใช่
แล้วอูนเอ็นแล้วนี่ห้วยนี่ห้วยมันมาทางธรรมชาติหรือไงครับเนี่ย
ฮะธรรมชาติ
ไม่มีชื่อไหมเช่น
ไม่มันอยู่ใน
แควพระปงหรืออะไร
ไม่อยู่ในสวนอยู่ในสวน
อ๋อมันอยู่ในสวนเหรอ เราทำมันขึ้นมาหรือมันมีเอง
มันมีเอง
โอ้ นี่ถ้าเกิดฝนจะจัดหรืออะไรมันก็จะไหลอะดิ
โอ้
ไหลจากไหนไปไหนครับฟัง
ไม่ไหลจากโน้นทางที่เราเข้ามาทางวัดนะ
ทางวัดแล้วก็กลับไปทางนี้
ไปสู่คลอง ท้ายสวนนี้เราเมื่อกี้เป็นคลองธรรมชาติ
อ๋อ ตอนนี้คือปลูกไผ่ไปแล้วได้ผลเนาะเพราะเราไม่เห็นแล้ว
ใช่
เห็นแล้วนะตอนนี้ที่อยากจะปลูกมีอะไรบ้างครับที่ทนายสันอยากปลูกไอ้ลองว่าที่มีหนึ่งไผ่อะไร
ตอนนี้ก็ต้องการเนี่ยสร้างหมนนะ
ซางหม่นเป็นหลัก แล้วก็สองพันอะไร
ก็ ข้าวหลาม
กาบแดง
กาบแดง
ข้าวหลามกาบแดงอันที่สามไผ่ยักษ์
ก็ไผ่ยักษ์ฮะ
แต่ว่าทีนี้ไอ้ที่มาเห็นเดิมกับไอ้ที่ไปเห็นที่เอาพันธุ์จากลุงกลมมาปลูกคนละพันธุ์นะเพราะที่เห็นอย่างนี้เมื่อกี้บอกว่ายักษ์นั่นไม่ใช่นะ สรุปเลยลุงกลมฟันธงเลยนั่นคือไผ่ตรงหม้อขนาดทางนี้ยังรู้จักเลยหรือจะเรียกว่าตรงยักษ์ก็ได้
ครับ
นะแต่ถามว่าดีนะตัวเนี้ยแต่มันช้าหน่อย ช้าหน่อยกว่ามันจะโตว่ามันจะอะไร
แบบต้นที่ผมไปเห็นที่สวนใช่ไหม
นั่นเลย เห็นไหมคนละตัวกัน แต่สำคัญคือเห็นแล้วยังจำได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง นี่ก็เป็น ผมว่าถ้าคนหาปลาไหลนะแต่ว่าคนแอบเข้ามาต้องใส่จะเยอะอุ้ย
ผมเอามาปล่อยไว้เยอะปลาไหล
เหรอ
ผมซื้อเป็น กิโลกิโลมาปล่อย
โอ้โห แสดงว่ามาไม่ได้นะคนห้ามมานะ
<laughs>
<laughs> ใช่คือถ้าเกิดคนแบบ ไม่รู้ว่าอย่างของลุงโกม100 กว่าไร่แสงดี
ก็จะ ที่จะปลูกอะเนี่ยสองฝั่ง
อย่างเนี้ยแสงเยอะกว่าตรงนั้น เห็นไหม ตรงนี้แสงเยอะกว่า
สองฝั่งเนี้ยสองฝั่งเนี้ยจะปลูก
ผมว่าตรงโน้นก็ได้บ้าง โอ้โหอย่างนี้เป็นหมื่นต้นก็ไม่พอเอาสักใหม่ๆสักประมาณ 4-5 แสนต้นก่อนแล้วกัน
<laughs>
<laughs> ให้ปลูกนิดหน่อยก่อนสัก 4-5 แสนต้น เออเนาะ
ยังมีประสบการณ์ด้านไผ่ไง
ก็ดี
มีแต่เอามาปลูกทิ้งๆไม่เลี้ยงไม่ลวก
คือผมเห็นแล้วได้ผลแล้วครับได้ผลได้ผลอันนี้ก็คือสไตล์นี้ก็คือถ้าเราจะปลูกก็คือแทรกลงไปในช่องว่างที่มันพอมีแสงบ้างมีหย่อมบ้างให้เรา
อืม
แล้วเราถามว่าสไตล์นี้คือปลูกแล้วทิ้งเลยก็จะปลูกหน้าฝนล่ะ ตอนนี้อายุของคุณทนายอายุเท่าไหร่เนี่ย
จริงๆ75ฮะแต่ใจ25
<laughs> 75แล้วยังทำงานอยู่ไหมเนี่ย
<laughs> ทำทุกวัน
เหรอยังตอนนี้เมื่อกี้ว่าเป็นทนายนี่ยังว่าความเหรอ
ว่าความอยู่
ยังมีสำนักงานอยู่ที่ไหนครับชื่อสำนักงานว่าอะไร
ก็ทำงานทนายสันนี่นะ
ทนายสันเหรอ
อยู่ที่ปราจีนบุรีเนินหอม
อ๋อแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าจะมีลูกความติดต่ออะไรมานี่ต้องไปที่นู่น
ที่บ้าน ที่ เนินหอมปราจีน
อ๋อแล้วถนัดว่าความเรื่องอะไรครับเดี๋ยวขออนุญาตถามส่วนตัวสักนิดนึง
อ๋อ ก็ทั้งหมดแล้วแพ่งอาญาว่าได้หมด
อ๋อว่าได้หมดยังทำงานอยู่เลย
ยังทำงานอยู่
โอ
หาเงินมาเลี้ยงน้องๆในสวนนี่
้
<laughs> นี่
<laughs> การที่มาทำสวนอย่างเงี้ยทำไมมีความคิดอย่างไรครับ คือเป็นคนชอบป่าหรือยังไง
คือ ก็ชอบฮะชอบ ก็ประมาณ50 ปีที่แล้วนี่เนาะ ก็ได้ไปเจอผู้ใหญ่วิบูลย์
รู้จัก
เมื่อ50 ปีที่แล้ว
เดี๋ยวนี้แกไม่อยู่แล้วแกไปเผาถ่าน
ก็ใช่ฮะ ใช่เมื่อ50 ปีที่แล้วก็ไปเจอผู้ใหญ่วิบูลย์ ก็สมัยก่อนนี่ก็เป็นผมนักศึกษาก็อาจจะเป็นมีความคิดด้านเชิงลึกอะนะ ก็ได้ไปเจอกับผู้ใหญ่วิบูลย์
ครับ
สมัยก่อนก็หนีเข้าป่ากันไป
อ่า
เขาหินซ้อนแถวบ้านผู้ใหญ่วิบูลย์นะ
อ่า
ก็ไปได้ความคิดแกอยู่ของแก แบบธรรมชาติ
อ่า
เราก็มีความฝันอย่างแกละ ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราพร้อมเราจะต้องมา
อ๋อ เขาเรียกว่ามาคืนสู่ธรรมชาติมาสร้างป่าให้มันเป็นธรรมชาติ
ใช่ ฮะ
นี่ใช้เวลาสร้างเมื่อกี้บอก20 กว่าปีหรือเกิน
แปลงนี้ประมาณ20 กว่าปี
อ๋อ
แต่อีกแปลงนั้นประมาณเกือบ40 ปีแปลงที่
อ๋อมีอีกแปลงนึงเหรอ
อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
ยังไม่ต้องเดินมั้ยหรือเดินมันไปไกล
ไม่คนละที่เลยฮะก็เอารถไปเลยเดี๋ยวกลับทางนู้นเลย
อ๋อคนละไกล อ๋อโอ้โหอย่างนั้นยิ่งเป็นป่าใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่กว่านี้ฮะต้นนั้นใหญ่กว่านี้
โอ้โห
แต่แปลงนั้นผมมักจะปลูกห่าง
เนี่ย
ปลูกแบบโบราณไง
อ่า
4 วา
อ่า
2 วากว่า
มันก็ต้นไม้ก็ใหญ่เป็นหลายโอบเลยดิ
กอด บางต้นก็กอด ไม่หุ้มละ
เป็นพวกไม้ป่าชนิดไหนบ้างส่วนใหญ่
ก็มียางนา
ยางนา
ตะเคียน
ตะเคียน
แล้วก็พยุง
พยุงไอ้สามตัวเป็นหลัก
ครับ
แถวนี้นี่ไม่นิยมพวกสักอะไรหรือมันก็มีบ้างไม่เยอะ มันต้องเป็น
แข่งสู้ไหมสู้พวกเราไม่ได้นะสู้พวกนี้ไม่ได้
อันนี้เราก็ต้องเรียนรู้จากทนายละว่าสักนี่ส่วนใหญ่เขาต้องปลูกเป็นแปลง
เรื่องเดียว
เป็นเชิงเดี่ยวเป็นแปลงเลยถ้ามาแข่งขันอย่างนี้ต้องเป็นไม้ประเภทนี้
ครับ
นี่มีเห็นนี่อันนี้เป็นตะเคียนมั้งนี่
อ๋อนี่
เป็นตะเคียนแต่อันนี้เป็นที่เรากินนี่ฝักเพกาไหมนี่
ตะเคียน เพกาใช่ขึ้นเองนะ
อันนี้ แล้วโอ้ที่แสดงว่าต่อไปนี่ไม่ต้องปลูกก็มีของกินเยอะแยะไปหมดเลย เป็นไงนะ
ภาษาลาวเขาเรียกไม้แหน
อันนี้เป็นไม้ที่เหมาะในการทำเขียงคือไม้แหนไม้แหนมันมีราคาใช่ไหมครับ
ครับเหมาะสำหรับทำเขียง
แล้วที่เขาบอกเขียงไม้มะขามอะไรกับไม้ตัวนี้เป็นยังไง
สู้ตัวนี้ไม่ได้
อ๋อเลยอันนี้ความรู้ที่ต้องเรียนไม้แหนเหรอแล้วเราจะปลูกยังไงคือมีเม็ด
มันขึ้นเอง
เหรอ
เพราะมันมีต้นแม่อยู่นี่ต้นสองต้นขึ้นทั่วสวนเลยเนี่ยเห็นไหมเต็มไปหมดเลย
ไม้แหน แล้วแพงไหมเวลาเขาซื้อขายกันพอรู้ไหมเป็น
ผมไม่รู้แต่ว่าเขาบอกว่าใช้ทำ
เขียงดีมาก
เขียงดีมาก
อ๋อนี่เขาเรียกว่าตอนนี้จะปันใจนะจะพูดว่าเปลี่ยนใจไม่ได้นะเขาเรียกว่าปันใจให้ไผ่ทำไมถึงจะมาปันใจให้ไผ่ไปเจออะไรมา
ไม่คืออย่างนี้ผมปลูกพวกนี้นะ ก็ แปลงแรกก็ตกแล้วก็40 ปีมาถึงทุกวันนี้นะ
โอ้โห
ผมก็ยังไม่เคยขายเลย
อยากไปดู ยังไม่เคยขายเลยอ่ะ
ไม่เคยได้เงินสักบาทสำหรับปลูกไม้ป่า
40 กว่าปี
เพราะรักชอบ แต่ตอนเนี้ยมันหลังจากศึกษาเนี่ยเราน่าจะเอาไผ่เข้ามาแทรก เพื่อเพิ่มมูลค่ามันก็จะได้มีค่าใช้จ่ายค่าอะไร
อ๋อคือหวังว่าถ้ามันมีรายได้ก็เอาแต่ว่าไผ่มันจะเร็วใช่ไหมล่ะ
ฮะ มันน่าจะ
โอเคโอเค
ประมาณ 5 ปีมันก็เริ่มทยอยได้
ทยอยตัดได้แล้วแล้วอยู่ในแหล่งนี้เนี่ยพูดตรงๆถ้ามันมีปริมาณถ้ามีเป็นแปลงสามารถที่จะตัดได้เนี่ยที่นี่คือแหล่งที่คนซื้อขายเยอะในภาคนี้
ใช่ใช่
ใช่ไหมวันๆหนึ่งถ้าเกิดเห็นเนี่ยมัน เข็นกันไปโอ้โหสารพัดเลย
ก็มันมีไม้เลี้ยงผมไม่รู้นะไม่ได้นับนะมีกี่ต้นนะ
อ่า
บางทีเขาเอาเงินมาจ้างให้ทนายไปเอาไม้เลี้ยงที่สวนทนายมานะ
นั่น
ให้มา2,000อย่างนั้น กี่ต้นก็ไม่รู้
นี่เห็นไหมล่ะ
มันมีอยู่เนี่ยหลายต้นไม้เลี้ยงอยู่ตรงไหนแต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างหรอก
คนที่เขามาตัดก็คือ แต่ว่าไม้อื่นนะเราจริง ๆเขาก็จะตัดไม่ใช่เหรอแต่เรายังหวงไว้ใช่ไหม
ครับมีคนจะมาขอซื้ออย่างไม้พะยุง แล้วก็ไม้ยางนาอย่างเงี้ย
เขาซื้อเป็นแปลงเลยหรือว่า
ไม่ฮะเขาคงจะซื้อเป็นต้นนะเพราะพะยุงนี่เขาจะดูแก่นเขาจะมาเจาะดูแก่น
อ๋อเหรอ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ